ท่านเป็นยังไงบ้างครับท่าน มันมาแล้วครับท่าน
เฮ้ยอย่าเข้ามาด้วย หยุด
นี่
ฉะนั้น
มึงต้องอาย มึงนี่มันไม่รอดหรอก
ท่านระวังตัวด้วยนะครับท่าน ท่านถอยมาก่อนท่าน
อย่าด้วย
ท่านนี่ท่านรับไปท่าน และเล็กไหลครับท่าน เอาไปเลยท่าน
โอ้ยเหมือนแร่เหล็กไหลนี่คือ
เหล็กไหลงั้นเลย เหล็กไหล
มีวิชาแข็งแกร่งมั่งมา
กูได้ยินเสียงลิงน้ำมานานแล้ว ว่าเหล็กไหล
มึงเอาของดีกลับมาซะ ถ้า มึงยังอยากมีชีวิตอยู่
ได้กันได้ เดี๋ยวมึงเจอกู ลอง
และเหล็กไหลนี้อยู่ยงคงกระพัน
ใช่ครับท่าน
อาวุธของมันคงทำอะไรข้าไม่ได้
ใช้อาวุธของมันคง
แน่ใจได้ไง มีกู
ใช่ใช่
มีกูโลหิตผัดตัวมันนับพัน กูลองกันเล็กไหลให้หน่อยดิ
ก็มาลองดู
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็สวัสดี พี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนันท้าพิสูจน์นะครับผมทุกคน ก็ทุกคนครับวันนี้นะครับผมเนี่ย คือ คลิปที่แล้วนะครับผมทุกคนที่ผมเนี่ยได้ไปช่วยเหลือ ชาวบางบดนะทุกคน ก็วันนี้ผมเนี่ยที่ได้บอก PFC ไปแล้วนะครับผมว่าผมเนี่ย มีโอกาสได้กลับมาส่งชาวบางบด ที่เมืองลับแลนะทุกคนคือวันนี้ชาวบางบดเนี่ยจะพาผมเข้าไปในเมืองด้วยนะทุกคน ก็ผมก็ดีใจมากๆเลยนะทุกคน ก็ชาวบางบดคนนี้ก็ตอนนี้ก็รักษาอาการ บาดแผลหายไปแล้วนะทุกคนก็ผมก็พาไปรักษา ดูแลในบ้านผมเป็นเวลาอาทิตย์กว่าๆนะทุกคนตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วชาวบางบดเขาบอกนะทุกคนเดี๋ยวงี้ทุกคนวันนี้ผมก็มีโอกาสได้กลับเข้าไปในเมืองลับแลอีกครั้งนะทุกคน คืออย่าลืมติดตาม ชมกันด้วยนะทุกคนเอางี้ทุกคนเพื่อไม่เสียเวลานะครับผม ก็วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคน คือได้มากับเพื่อนวันนะทุกคนตอนนี้เพื่อนวันก็ได้นำหน้าผมไปแล้วนะครับผมทุกคนได้ตามชาวบางบดคนนั้น เข้าไปแล้วนะทุกคนเอางี้ทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมเนี่ย จะออกเดินทางกันเลยนะทุกคนเพราะว่าเส้นทางที่ผม กำลังจะไปเนี่ยค่อนข้างไกลแล้วก็ลึกแล้วก็ซับซ้อนมากๆเลยนะทุกคนเอางี้เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าทุกคน ไปครับทุกคน นี่นะทุกคนชาวบางบดนะ วันนี้ผมเนี่ยกับชาวบางบด สองคนนะทุกคน ก็วันนี้ก็ เราเนี่ย วันนี้เจ้าจะพาข้ากลับเข้าเมืองเจ้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่ทุกคน คือทุกคนเสื้อตัวเดิมที่ เปื้อน ด้วยเลือดด้วยนะทุกคน ก็ต้องขออภัยแล้วทุกคนเพราะมันซักไม่ออกนะทุกคนจริงๆนะ
แต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไรข้าหายดีแล้ว
แล้วอาการเจ้าดีขึ้นมากแล้วใช่ไหมถึงเจ้าเนี่ย
ใช่ดีขึ้นมากแล้ว
ชวนข้ากลับมา
ขอบใจ ขอบใจเจ้าที่ช่วยข้าไว้นะ
ไม่เป็นไรครับ ทุกคนเส้นทางที่ผมเนี่ย
ก็
กับชาววังบดคนเนี้ย
ไม่ได้กลับมาทางนี้นานก็อาจจะรกหน่อย
ใช่ครับผมทุกคน คนทางแบบหลงมากๆเลยนะครับ คือแบบ ต้องมุดนะต้องมุดจริงๆนะทุกคน ไปครับท่าน
เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปเข้าเมือง ของข้า
ครับผมท่าน คือละไอ้ พี่ชายคนนั้นมันจะไม่กลับมา หรอกครับท่าน
ข้าเองก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ เขาไม่รู้ว่ามันจะกลับมาหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจนะท่าน คือที่นี่ทุกคน คือผมเคยมาไปแล้วนะทุกคน ที่ผมได้บอกกับ ที่ทุกคนติดตามช่องผมก็ ควรจะจำสถานที่นี้ได้นะทุกคน ที่ผมเนี่ย ได้มาเจอชาวบางบดแล้วก็ได้มาช่วยเหลือชาวบางบดเป็นครั้งแรกคราวที่แล้วนะทุกคน ที่ผ่านมาน่าจะปีหนึ่งละ ทุกคน คือก่อนที่ผมจะรู้จักกับชาวบางบดคนนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคน ก็วันนั้นไม่รู้ว่า มันเป็นเพราะอะไรนะทุกคน ถึงเนี่ยผมเนี่ย ได้เดินหลงเข้าไปใน ที่ชาวบางบดอยู่นะทุกคน คือที่เนี่ยท่าวัดแบบ มันจะใหญ่มากๆเลยนะทุกคน คือแบบบอกไม่ถูกอะท่าวัดนี่แบบ แล้วท่านครับแล้วอีกไกลไหมครับท่าน
ไม่ไกลเดี๋ยวอยู่ข้างหน้านี่เองเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
คือมันมีทางเข้าเหรอครับท่าน
มันนี้
ผมจำทางเข้าไม่ได้ครับท่าน
ใช่แต่ข้าเปิดทางประตูได้ เพราะว่าข้ามีแหวนอยู่
อ๋อ ชาวบางบดสามารถเปิด ทางเข้าได้นะทุกคน
แต่ข้าเองก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ เพชฌฆาตตัวนั้นมันจะกลับมาทำร้ายข้า เหมือนเดิมหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจครับท่าน คือสถานที่นี้เปลี่ยนไปมากเลยครับท่าน
ข้าเองก็ไม่ได้กลับมาที่นี่นานแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหมครับท่านที่เราจะ เข้าประตูกัน
ใช่เป็นทางนี้เลย ที่เราต้องเข้าไป ไอ้ก้อนหินก้อนนี้แหละ มันอาจดูเป็นธรรมดาแต่ มันเป็นทางเข้าของเมืองลับ
งั้นเราเข้ากันเลยไหมครับท่าน
ได้แต่เจ้าจะเข้าไปพร้อมกับข้านะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเข้าไม่ได้
แล้วผมต้องทำยังไงครับท่าน อ๋อผมต้องเข้าไปพร้อมกับท่านใช่ไหม
ใช่
โอเคครับท่าน เจ้าพร้อมยัง
ไป
ไปทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาต ข้ามประตูมิติไปเลยนะทุกคน ครับผมทุกคน
เข้ามานานแล้วไป ตามข้ามา
อุ้ยอุ้ยทุกคน อุ้ย ตอนนี้
โอ้คือข้าไม่ได้มานานมันรกมาก
ใช่ผมก็ไม่ได้มานานครับท่าน
มาเจ้าตามข้ามา ตอนนี้คือ โอ้คือตอนนี้ที่นี่มัน
แล้วท่าน
เปลี่ยนไปเยอะมาก
แล้วไอ้เพชฌฆาตดูท่าน
ข้าเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันจะไม่อยู่ใช่ไหมท่าน ไม่เป็นไรท่านนี่ ผมมีแร่เหล็กไหลนะทุกคน นี่นะทุกคน ที่แร่เหล็กไหลนะทุกคนคือผมเนี่ย ก่อนจะเข้ามาเมืองลับแลเนี่ยทุกคน ผมเนี่ยได้ของดีจากหญิงเพชรนะทุกคนเพื่อเอามาป้องกันตัวเองนะทุกคน จะได้ หลุดพ้นจากอันตรายนะทุกคนเอางี้ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาแร่เหล็กไหลเนี่ยติดตัวผมนะทุกคน ไปทุกคน
ตอนนี้ไอ้เพชฌฆาตมันอยู่ไหนข้าไม่รู้แต่ข้าสังเกตว่าหลังไม่ดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
เหรอครับท่าน
ใช่ใจคอข้าไม่ค่อยดีเลย
แล้วท่านจะกลับมาเมืองนี้อีกทำไมท่าน
ข้า ต้องเอาสิ่งสำคัญที่ข้า อาจบอกเจ้าไม่ได้เพราะมันเป็น สิ่งสำคัญต่อชีวิตข้ามาก
แล้วไอ้สิ่งสำคัญนั้นมันอยู่กับใครเหรอท่าน
มันอยู่ตรงเมืองตรงที่แห่งนี้ ข้าต้องนำมันกลับมาให้ได้
โอเคงั้นท่านเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไหมท่าน
ไว้ถึงเวลาเดี๋ยวข้าจะบอกเจ้าว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร
ได้ครับผมท่าน ไปท่าน
แต่ตอนนี้ต้องเดินระวังระวังเลยใจคอข้าไม่ค่อยดีเลย
ทุกคนตอนนี้ คือชายบางคนคนนี้บอกว่าใจคอเขาไม่ค่อยดีนะให้เดินระวังระวังหน่อยนะทุกคน
ไป เจ้าตามข้ามานี่
ได้ครับ คือท่านมันเปลี่ยนไปมากเลยนะท่าน คือแบบป่าที่นี่อ่ะ คือป่าที่นี่เปลี่ยนไปหมดเลยนะทุกคน
นี่เป็นเส้นทางที่ไอ้เพชฌฆาตมันมาสังหารพวกพี่น้องของข้าหมดเลย
อ๋อตรงแถวนี้ใช่ไหมทุกคนดู
ใช่
ตรงบริเวณแถวนี้นะทุกคนมันจะมีใช้อิฐนะทุกคน พวกอิฐแบบเนี้ยทุกคน เป็นก้อนอิฐเหลือๆนะ เนี่ยทุกคน ทีเดียว
ตอนนี้คือสถานที่ที่คือมันรกมากๆมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว
ใช่แล้วครับท่าน ไปทุกคนแต่เราเดินไปต่อนะ คือแบบต้องเดินก้มมาก แล้วยังไงต่อท่าน
เฮ้ย
อะไรครับท่าน
ใครวะ เด็กเพชฌฆาต มันมาอยู่นี่ได้ไง
ไอ้กบฏ กูว่าแล้วมึงต้องกลับมา ฮ่า ฮ่าฮ่า
งานเข้าแล้ว ตอนนี้
เอายังไงดีท่านกบฏ
กูว่าแล้วว่ามึงต้องกลับมา
แสดงว่าของสำคัญของข้าอาจจะอยู่ที่มันแต่ข้า ไม่อาจรู้ว่ามันซ่อนไว้ไหน แต่นี่มันกลับมามัน
ในเมื่อพวกมึงอยากตายขนาดนี้ เดี๋ยวกูจะนอนให้พวกมึงไม่ต้องกลัว
เจ้าถอยไปก่อน
นะครับท่าน
นี่คือ ตอนนี้คือมันนำมีดที่สังหารผู้คนพี่น้องของข้าไปมากมาย
เจ้ารู้ไหมวินนี้ ผัด ตบนับพัน ตัดหัวคนนั้นร้อย เดี๋ยวหัวที่101จะเป็นหัวมึง มึงกับกู นานยิ่งนักนานแล้ว
แล้วมึง
วันนี้มึงกลับมา
เอาของสำคัญของกูมา
มึงกลับมาสร้างเวรให้มีกูตะ มีกูจะกินเลือดอร่อย
ก่อน
มึงเล่นทำไม ว้า
ท่านกบฏ ท่านกบฏ ท่านกบฏเป็นยังไงบ้างท่าน ใจดีๆนะท่าน
ตอนนี้คือ
เป็นไงท่าน
ข้าสู้มันไม่ได้เพราะว่าของสำคัญข้าอยู่ที่มัน
แล้วท่านจะเอาไงดีต่อ ท่าน ท่านเป็นยังไงบ้างครับท่าน มันมาแล้วครับท่าน
เฮ้ยอย่าเข้ามาด้วย หยุด
นี่ มึงต้องอาย มึงนี่มันไม่รอดหรอก
ท่านระวังตัวด้วยนะครับท่าน ท่านถอยมาก่อนท่าน
อย่าด้วย
ท่านนี่ท่านรับไปท่าน และเล็กไหลครับท่าน เอาไปเลยท่าน
โอ้ยเหมือนแร่เหล็กไหลนี่คือ
เหล็กไหลงั้นเลย เหล็กไหล
วิชาแข็งๆมั่งมา
กูได้ยินเสียงลิงน้ำมานานแล้ว ว่าเหล็กไหล
มึงเอาของดีกลับมาซะ ถ้า มึงยังอยากมีชีวิตอยู่
ให้กันได้ เดี๋ยวมึงเจอกู ลอง
และเหล็กไหลนี้อยู่ยงคงกระพัน
ใช่ครับท่าน
อาวุธของมันคงทำอะไรข้าไม่ได้
ใช้อาวุธของมันคง
แน่ใจได้ไง มีกู
ใช่ใช่
มีกูโลหิตพัดก็มันนับพัน กูจะลองกันเล็กไหลให้หน่อยดิ
ก็มาลองดู มา ฟันเลยมา ฟันเลย
ถามไปนะ
มาดิ มา เฮ้ย มา
ผมมันใช้กูสิผล งั้นเราชนไหมแกอย่าบิดกู
มีอะไรออกมาให้หมด
ทุกคน
ไอ้เพชฌฆาต
ครั้งนี้งี้จะ
มึงสังหารพี่น้องกูกูไม่ยอมแน่กูจะแก้แค้นเราเอาคืนมึง
คือแบบ แร่เหล็กไหลดีจริงเลยนะทุกคน คือต้องขอบใจท่านหญิงเพชรมากๆเลยนะทุกคน
เด็กหญิง
คือแบบมันทำอะไร
มาจากกู
เดี๋ยวได้เห็นดีกัน
คือแบบมันทำอะไร
มา
ท่านมันบดไม่ได้นะ
เ
เป็นยังไงบ้าง
ดี๋ยวข้าเด้อจอเล็กแร่เหล็กไหลเด้อ เข้าในตัวข้า เพื่อให้มีกำลังสู้กับมัน
แล้วผมท่านคือแร่เหล็กไหลดีจริงเลยนะทุกคน
มา
มันทำอะไรไม่ได้เลยนะทุกคนคือมีดมันเนี่ยตอนเนี้ยเหมือนมีดมันเนี่ย จะหักหรือเปล่าหรืองอหรือเปล่านะทุกคน ก็ไม่แน่ใจแล้วผมสังเกตแล้วนะทุกคน คือตอน
ไม่เจอกู ว่ากูถามนี้
วันนี้มึงไม่รอดแน่เพชฌฆาต กูจะแก้แค้นให้คืนพี่น้องกู
เราน่าจะกูใช่ไหม มา ลองดูกันนะ เดี๋ยวมึงจะต่อยกันดิ ดูที่ของดีที่มึง
ก็ลองเข้ามาดู
คือแบบมันหยดเลือดมานะ เท่าบางบด
สมบัตินี้ จงมาถึงในมีของกู และจงช่วยบารมีกู ให้ต่างฝันกบฏ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่เป็นกษัตริย์กู
จงปกป้องข้า
นี่มันลงไป
หากไม่เกิดทำได้ ขอของเหล็กไหล
กู ได้ตัวปะ
จงบันดาลและจงช่วยข้าให้ปลอดภัยจงไม่เป็นอันตราย
มา
ต่อศัตรู
เดี๋ยวกู ฉัน
จงให้ข้า นี่ได้เอาเหล็กไหลเข้าในตัวเธอ
คือเพชฌฆาตเนี่ยมันทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะทุกคนดู
มา
ว่ามีดของกูจะเจาะหนังเข้าไหม
ลองเข้ามาเลย
มีดกูโลหิตนี่
มีดมึง กับเหล็กไหล
มาเลย
ว่าไหนจะอยู่โยงก่อนมา มา เรามาดู
จัดการมันเลยท่าน
มันเป็นได้ยังไง
ของสิ่งนี้ ผู้ใดให้เจ้ามา
ท่านหญิงเพชรครับท่าน
ท่านหญิงเพชรเหรอ
ใช่ครับท่าน
ผู้ใด
คือท่าน
อยากจะไปขอบคุณเขาจริง
เดี๋ยว นะครับที่ผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาท่านไปขอบคุณครับ
ๆได้ คือของสิ่งนี้คือดีมาก คือทำให้ไอ้เพชฌฆาตเนี่ยบาดเจ็บ แล้วคง ไม่อาจจะกลับมาสู้
มึงทำอะไรกู
จัดการมันเลยท่าน
ไม่ต้องรู้หรอก
ไปชิงของสำคัญท่านกลับมาเลยท่านแล้วก็เราจะได้รีบออก
เอาของสำคัญกลับมา
กูจองแล้วมึงทำกู
จัดการมันเลยท่าน
เอาของสำคัญกูกลับมา มึงจะเอากลับมาไหม
ท่านเอามีดมันไปด้วยเลยท่าน
ไม่งั้นกูจะฆ่ามึง มึงเอากลับมา ของสำคัญอยู่ไหน บอกมาอยู่ไหน บอกมาไม่งั้นมึงไม่รอดแน่ บอกมา มา
เฮ้ยท่าน
ฟันดิ
ไปตัดไม่ยังไม่ใครทำไมมันจะ
มา มาพี่ครับ มา มาพี่ครับ เรามาสู้กันที่เล็กไหล เฮ้ย มึงให้ไปไหนวะ
อุ้ยท่าน อุ้ยท่านมันไปไหนแล้วท่าน
ไอ้เพชฌฆาตมึงไปไหน
แล้วท่านได้ของสำคัญท่านขึ้นมาอย่างท่าน
ข้ายังไม่ได้ขึ้นมาเลย
แล้วจะเอาไงครับท่าน
มันคงสู้ลิ้นเหล็กไหลไม่ได้มันคงตอนนี้มันอาจจะ ได้รับบาดเจ็บอย่างมาก
ใช่ครับท่าน
แล้วตอนนี้มันได้หายไปแล้ว
เฮ้ยท่านหาดูดีๆก่อนท่าน
ไอ้เพชฌฆาตมึงอยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยท่าน
เล่นทำไม
เฮ้ยท่าน
ไป
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยท่าน มันจับตัวผมท่าน
ไปของหลวงปู่ซะ
จับมึง นี่มึงฟังไม่ได้งั้นมึง
ผมเจอ
ได้ตัว
ท่าน
แทงเว้ย มึงได้ด้วยอัดขวานด้วย มึงได้ด้วย
โอเคโอเคข้ายอม
มึงได้ด้วย
ข้ายอม
มึงได้ มึงวางลง มึงทิ้งไปซะ ทิ้งไปซะ
เอาวางแล้ว
วางทิ้งมึง
ท่านครับอย่าทำ
ตรงมาที่นี่ตรงมาที่นี่ มึงกลับตรงนี้
ท่านครับอย่าทำอะไรผมเลยครับ
เฮ้ย
ไป
อย่าตายเลย
ไปคนของข้าซะ
มึง มานี่ก่อน มานี่ เริ่มถอยไป
ท่านจัดการท่าน
กูอยากจะไป กูไม่ได้ไป มึง เฮ้ยนี่ไง
ท่านผมบอกก่อนนะท่าน
เจ้าหนีไป
ได้เลยครับท่าน
เจ้าหนีไป
ได้ครับท่าน
ไปเอา ไปเรา
ทุกคนครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมเนี่ย ต้องขออนุญาต ออกจากเมืองกันนะ ไปทุกคนไปเจอกันคลิปหน้าด้วยว่าทุกคนตอนนี้ ผมขออนุญาตปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมทุกคน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะครับทุกคน